สวัสดีครับ คลิปนี้อยู่กับสายชาร์จ USB Type C ครับ แต่ว่านี่ไม่ใช่สายชาร์จ USB ธรรมดานะ นี่เป็นสายชาร์จ USB Type C ที่แบบแปลกที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นแล้วอะคิดว่าไม่มียี่ห้อไหนที่เคยทำแบบนี้นะครับ นี่ก็คือสายชาร์จ USB Type C CUKTECH C2C515 นะครับอ่ะก็เดี๋ยวมาดูที่กล่องกันก่อนนะ ก็จะเห็นว่าเป็นสายที่มันมีไฟเข้าเนี่ย1เส้นนะครับ แล้วก็ต่อไฟออกไปที่อุปกรณ์เนี่ย2อุปกรณ์นะครับ สามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ 2 ตัวพร้อมกัน แต่สำหรับคนที่เข้าใจเรื่องการชาร์จด่วนเนี่ยก็จะงงกับสิ่งนี้นะครับ เพราะว่าการชาร์จผ่าน USB Type C PD เนี่ยตัวอุปกรณ์เนี่ยมันจะต้องไปคุยกับหัวชาร์จใช่ไหมครับ แต่ว่าสายตัวนี้เนี่ยมันมี 2 หัวเอาไว้เชื่อมต่อกับอุปกรณ์อ้าวแล้วมันจะคุยกับหัวชาร์จยังไงนะครับ ก็ spoil เลยแล้วกันว่าสายชาร์จตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้แยกไฟนะครับจากหัวชาร์จมาแล้วก็แยกออกเป็น 2 ทาง แต่ว่าด้านในของตัวสายชาร์จตัวนี้ตรงที่มันเป็นกล่องตัวนี้เนี่ยมันจะมีตัวอุปกรณ์ควบคุมนะครับตัวแปลงไฟอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นการแบ่งไฟแบบชาญฉลาดนะครับไปที่ 2 อุปกรณ์ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยตัวสายชาร์จตัวนี้เนี่ยก็จะมีฟีเจอร์นะครับเพิ่มโปรโตคอลในการชาร์จด้วยทำให้หัวชาร์จบางตัวที่อาจจะไม่ได้ compatible นะครับการชาร์จเร็วกับอุปกรณ์บางตัวเนี่ยสามารถชาร์จเร็วได้โดยที่เราไม่ต้องเปลี่ยนหัวชาร์จด้วย เนี่ยเจ๋งมาก โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็เดี๋ยวไปรับชมรีวิวเต็มของสายชาร์จตัวนี้พร้อมๆกันครับ โอเค เดี๋ยวก็มาเริ่มจากการแกะกล่องกันนะ โอเค ในกล่องก็จะมีตัวสายชาร์จนะครับ ซึ่งมาพร้อมกับตัวเทปหนามเตยนะครับ แบบนี้สามารถเอาไว้เก็บสายไฟได้แบบง่ายๆ ก็สายไฟเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับคุณภาพ วัสดุของสายตัวนี้นะครับ ก็เป็นสายถักค่อนข้างแน่นหนานะแบบเนี่ยหนาใช้ได้เลย หนาแบบคงไม่ขาดง่ายๆอ่ะดูดิ แล้วก็สำหรับความหนาของสายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 4 มิลลิเมตรแล้วก็สำหรับตัวหัวเชื่อมต่อ USB Type C เนี่ยด้านที่เอาไปต่อกับหัวชาร์จเนี่ยก็จะมีคำว่า in อยู่นะครับแบบนี้ แล้วก็สำหรับด้านที่เอาไปเชื่อมต่อกับอุปกรณ์เพื่อชาร์จเนี่ยก็จะเขียนว่า out นะครับ มี out 1 แล้วก็ out 2 แล้วก็สายฝั่ง output เนี่ยเขาก็จะมีตัวที่เก็บสายมาให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็แยกออกได้ปกติ แบบนี้ แล้วก็สำหรับความยาวของสายนะครับ ก็ตั้งแต่หัวที่เป็น input เนี่ยด้านไฟเข้าจนถึงตรงกลางเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ 90 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็หลังจากที่ผ่านตรงกลางสายไปแล้วจนถึงสุดฝั่ง output เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 40 เซนติเมตร รวมๆแล้วเนี่ยสายเส้นนี้ก็ยาวประมาณเกือบๆเมตรครึ่งครับ ประมาณเมตร40 แล้วก็ตรงกลางสายเนี่ยก็ดีไซน์ออกมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ก็มีโลโก้ CUKTECH แล้วตรงนี้ก็เหมือนจะเป็นโลหะนะครับ แล้วก็จะมีสีฟ้าตัดแล้วก็เป็นสีดำนะครับที่มีแบบลวดลายเล็กน้อย ก็ดีไซน์มาได้ค่อนข้างสวยงามนะครับเหมาะกับเป็น CUKTECH ดีเขาก็มีการดีไซน์ที่มี character เป็นของตัวเองนะ โอเค ต่อไปเดี๋ยวก็มาทดสอบการชาร์จกันครับสำหรับการชาร์จอย่างที่เกริ่นไปในตอนต้นนะครับ ว่าสายตัวนี้เนี่ยก็จะมี 2 ฟีเจอร์ด้วยกัน ฟีเจอร์แรกเนี่ยก็คือสำหรับการแชร์นะครับ แชร์ไฟไปที่การชาร์จ 2 อุปกรณ์ 1 หัวชาร์จ 1 ช่องเนี่ยแชร์ออกมาเป็น 2 หัวชาร์จนะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นฟีเจอร์ในการแปลงโปรโตคอลชาร์จนะครับทุกวันนี้เนี่ยในการชาร์จ USB Type C เนี่ยอย่างที่เรารู้กันว่าก็จะใช้เป็นมาตรฐาน USB-C Power Delivery ใช่ไหมครับ แต่ว่าบางยี่ห้อเนี่ยเอามาตรฐาน PD เนี่ยไปพัฒนาเพิ่มทำให้มันสามารถจ่ายไฟได้เร็วขึ้น ซึ่งบางหัวชาร์จเนี่ยอาจจะไม่ได้รองรับโดยตรง ก็สายเส้นนี้นี่แหละครับจะทำให้มันสามารถคุยกันสร้างโปรโตคอลนั้นขึ้นมา แล้วก็สามารถชาร์จด่วนได้โดยที่เราใช้หัวชาร์จเดิมนะครับเดี๋ยวผมก็จะยกตัวอย่างเป็นหัวชาร์จอันนี้แล้วกัน ก็คือจะเป็นของ Apple นะครับ อันนี้ก็จะเป็น USB Type C adapter 67 วัตต์นะครับ จ่ายไฟได้สูงสุดที่ 67 วัตต์ แล้วก็มี USB-C แค่ช่องเดียวนะครับ แหม อันก็ตั้งใหญ่นะครับเนี่ย 67 วัตต์ จ่ายได้แค่ช่องเดียว แล้วก็อะแดปเตอร์ของ Apple เนี่ยก็ไม่ได้รองรับโปรโตคอลอะไรที่แปลกๆด้วยนะครับ สามารถจ่ายไฟแบบ PD ได้แบบ Fix Volt นะครับ ก็คือโวลต์คงที่จ่ายไฟ PPS จ่ายไฟให้ Xiaomi หรือว่าพวก Samsung Super Fast Charge เนี่ยก็คือไม่ได้นะครับอ่ะเดี๋ยวมาลองทดสอบกันเลยดีกว่า เดี๋ยวก็มาเริ่มลองชาร์จจากสายชาร์จธรรมดานะครับ อันนี้ก็เป็นสายชาร์จธรรมดาที่เราใช้ชาร์จกันทั่วไป ผมก็เสียบไปที่ตัวอะแดปเตอร์นะครับโดยตรง แล้วก็เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมก็จะใส่ตัว USB-C power meter ไปด้วยนะครับ เพื่อให้รู้ว่ามันสามารถชาร์จได้ที่กี่วัตต์ แล้วก็เดี๋ยวเครื่องแรกที่จะมาลองนะครับ ก็คือตัว Galaxy S23 Ultra นะครับ ก็ชาร์จได้ตามปกตินะครับ ก็ขึ้นมาเป็น fast charging นะ แล้วก็กำลังไฟที่ชาร์จอยู่นะครับ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 14 วัตต์นะ โอเค อาจจะน้อยหน่อยแหละ เพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ใกล้เต็มแล้วนะครับ อยู่ที่ 81% Fast charging เนี่ยก็คือยังไม่ใช่เป็นความเร็วสูงสุด เท่าที่โทรศัพท์เครื่องนี้ทำได้นะครับ ไม่ขึ้นเป็น Super Fast Charging ด้วยซ้ำนะ แค่เป็น Fast Charging ธรรมดา เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นสายชาร์จของ CUKTECH ตัวนี้กันดู ก็เสียบเข้าไปที่ตัวอะแดปเตอร์ แล้วก็ทำการเสียบชาร์จไปที่โทรศัพท์มือถือ ตอนนี้ขึ้นมาเป็น Super Fast Charging 2.0 แล้วนะครับ จากเมื่อกี้เนี่ยไม่ขึ้น Super Fast Charging ด้วยซ้ำนะ แล้วก็กำลังไฟเนี่ยตอนนี้ชาร์จได้อยู่ที่ประมาณ 17 วัตต์นะครับ 18 วัตต์ ซึ่งสูงสุดของตอนนี้เลยเนี่ยก็ที่จะทำได้นะครับ โปรโตคอลนี้ก็จะอยู่ที่ 20 วัตต์ แค่เปลี่ยนสายครับก็สามารถชาร์จได้เร็วขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็มาลองอีกเครื่องนะ อันนี้ก็จะเป็น Xiaomi 13T Pro เดี๋ยวลองชาร์จแบบธรรมดาทั่วไปสายชาร์จปกติกันก่อน ขึ้นชาร์จด่วนมาก็ชาร์จได้เร็วครับ แต่ว่าไม่ได้เร็วมาก กำลังไฟที่กำลังชาร์จอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 12 วัตต์ แล้วก็สูงสุดที่ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้ทำได้กับตัวโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 27 วัตต์แค่นี้เอง เดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนเป็นสายของทาง CUKTECH ตัวนี้กัน แล้วก็เสียบเข้าไป คราวนี้นะครับบนโทรศัพท์เนี่ยหน้าจอขึ้นมาเลยนะครับว่าเป็น 65 วัตต์ max แล้วเป็นชาร์จด่วนแบบพิเศษนะครับ แล้วก็กำลังในการชาร์จเนี่ยที่เมื่อกี้อยู่ที่ประมาณ 10 วัตต์ต้นๆเนี่ยตอนนี้นี่ก็คือแบบขึ้นมา 55 56 57 วัตต์นะครับ คือพอสายตัวนี้มันแปลงโปรโตคอลเนี่ยก็ทำให้มันสามารถชาร์จได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับการแปลงโปรโตคอลเนี่ยโทรศัพท์จะชาร์จได้กี่วัตต์เนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวอะแดปเตอร์ที่เราใช้งานด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยเป็นอะแดปเตอร์ 67 วัตต์ เพราะฉะนั้นตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยอันนี้เนี่ยของ Xiaomi ก็ได้ประมาณ 65 วัตต์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้ก็สามารถชาร์จได้สูงสุดมากกว่านี้นะครับ ได้เป็นแบบ 20 วัตต์เลย เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนอะแดปเตอร์นะ จากตัวนี้ที่เป็น 67 วัตต์เป็นอะแดปเตอร์ 140 วัตต์ อ่ะก็เสียบเข้าไป ขึ้นมาอยู่ที่ 100 วัตต์ max นะครับ ก็คือสายเส้นนี้เนี่ยจะได้สูงสุดที่ 100 วัตต์นะครับในการชาร์จทุกโปรโตคอลนะ ถึงแม้ผมจะใช้เป็นหัวชาร์จ 140 วัตต์นะครับ สายตัวนี้เต็มที่ของเขาเลยเนี่ยก็คือ 100 วัตต์ ซึ่ง 100 วัตต์สำหรับการชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยผมก็ว่าเร็วมากแล้วนะเอาจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงหรอก 100 วัตต์ แต่ว่าเนี่ยก็ขึ้นไปได้ถึง 67 วัตต์นะครับ จากการชาร์จปกติที่ผม demo ให้ดูตอนแรกที่แบบ 10 วัตต์กว่าๆเนี่ยแค่เปลี่ยนสายก็คือเร็วขึ้นแบบ 6-7 เท่านะครับ ก็ผมเรียกว่าสายตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมได้ไหมเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ผมยังไม่เคยเห็นแบรนด์อื่นทำนะครับ แล้วแบบผมว่ามัน work ว่ะแต่ก็มาดูนะครับว่าสายชาร์จตัวนี้เนี่ยมีการเพิ่มโปรโตคอลอะไรไปบ้างสำหรับตัวโปรโตคอลชาร์จที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีตัว Quick Charge 3.0 รองรับที่ 5 โวลต์ 9 โวลต์ แล้วก็ 12 โวลต์ ส่วน PD หรือว่า Power Delivery เนี่ยก็จะมีการเพิ่มของ Xiaomi เข้ามานะครับทำให้รองรับการชาร์จเร็วของ Xiaomi ได้ ก็จะมีการเพิ่มตัว PPS เข้าไปนะ ถ้าที่ชาร์จของ Apple โดยปกติเนี่ยมันจะชาร์จ PPS ไม่ได้ อันนี้ก็ตัวสายชาร์จตัวนี้เนี่ยก็จะมีการเพิ่ม PPS เข้าไป มีช่วง PPS ตั้งแต่ 5-11 โวลต์นะครับ 5 แอมป์ แล้วก็ 5-20 โวลต์ที่ 3.25 แอมป์ อันนี้ก็สำหรับอะแดปเตอร์ 67 วัตต์นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นอะแดปเตอร์ที่มีกำลังมากกว่านี้เนี่ย อันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นแบบ 5 แอมป์ แล้วก็ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็จะมีตัว Samsung 2 แอมป์ แล้วก็ Apple 2.4 แอมป์ โปรโตคอลเนี่ยก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งหลักๆเลยเนี่ยก็คือจะเพิ่มฟังก์ชัน PPS เข้าไปนะครับในตัว Power Delivery จริงๆแล้วเนี่ยผมก็อยากให้เขาเพิ่มโปรโตคอลที่เป็นของ Oppo เข้าไปด้วยนะครับ พวก VOOC ต่างๆเนี่ยให้ตัวสายชาร์จตัวนี้เนี่ยรองรับการแปลงด้วย ตอนนี้หลักๆเลยจะได้เป็นแค่ PD นะครับที่เป็น PPS ที่ไม่ใช่ PPS แบบ standard ที่หัวชาร์จทั่วไปทำได้นะครับ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งของสายชาร์จตัวนี้นะครับก็คือจะเป็นการแบ่งไฟชาร์จ 2 อุปกรณ์ ก็จะมี 2 output นะครับ out 1 แล้วก็ out 2 ถ้าเกิดว่าเสียบช่องไหนไม่ว่าจะเป็น out 1 หรือว่า out 2 เนี่ยเสียบแค่ช่องเดียวนะครับ จะสามารถจ่ายไฟได้สูงสุดที่ 100 วัตต์ หรือว่าตามที่อะแดปเตอร์เนี่ยสามารถทำได้นะครับ ส่วนการชาร์จ 2 อุปกรณ์นะครับ ตัว out 1 เนี่ยจะได้รับ priority นะครับ หรือว่าได้รับความสำคัญสูงสุดเสมอนะครับ จะสามารถชาร์จได้เร็วที่สุด แล้วก็ out 2 เนี่ยจะเป็นช่องที่มีความเร็วในการชาร์จเนี่ยรองลงมานะครับ ก็สำหรับการแบ่งนะ ถ้าเกิดว่าคุณใช้อะแดปเตอร์ 100 วัตต์เนี่ย ช่อง out 1 ก็จะได้ 70 วัตต์ แล้วก็ out 2 ได้ 30 วัตต์ อะแดปเตอร์ 65 วัตต์ out 1 ได้ 45 วัตต์ แล้วก็ out 2 ได้ 20 วัตต์ อะแดปเตอร์ 45 วัตต์ out 1 ได้ 25 วัตต์ แล้วก็ out 2 ได้ 20 วัตต์ แล้วก็ที่อะแดปเตอร์ 30 วัตต์นะครับ จะได้เป็น 10 วัตต์ แล้วก็ 10 วัตต์เท่ากัน แล้วก็ที่ 20 วัตต์ลงมาเนี่ยก็จะแบ่งเท่ากันนะครับทั้ง 2 หัว ซึ่งสำหรับสายชาร์จตัวนี้เนี่ยก็แนะนำให้ใช้กับหัวชาร์จที่มีกำลังไฟเยอะๆหน่อยนะครับ อย่างเช่น 65 วัตต์ขึ้นไป เวลาแบ่งแล้วเนี่ยมันก็จะได้เหลือให้ 2 เครื่องเนี่ยสามารถชาร์จได้เร็วนะครับ ไม่งั้นถ้าแบบว่า 45 วัตต์หรือ 25 วัตต์เนี่ยมันแบ่งมาแล้วเนี่ยมันก็จะได้น้อยนะครับ ก็แนะนำเป็นหัวชาร์จ PD ที่มีกำลังไฟ 65 วัตต์เป็นต้นไป โอเค ต่อไปก็จะเป็น part ที่ผมชอบที่สุดนะครับ นั่นก็คือการมาแกะดูนะครับว่าข้างในตัวสายตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ โดยเฉพาะไอ้กล่องข้างในตรงนี้นะครับ ว่ามีชิปอะไรในการแปลงไฟบ้าง แต่ก็มาดูจากโครงสร้างของสายกันนะครับ ก็สำหรับตัวสายเลยเนี่ยด้านนอกก็จะมีตัวสายถักนะครับ แล้วก็ตัวฉนวน ส่วนด้านในเลยเนี่ยก็จะมีตัวไฟเบอร์นะครับสำหรับเสริมความแข็งแรงป้องกันการกระชาก แล้วก็ในส่วนของตัวนำนะครับ ก็จะมี ground ที่อยู่ข้างนอกก็ค่อนข้างหนาเลยนะครับ แล้วก็จะมี ground อีกเส้นหนึ่งที่อยู่ข้างใน แล้วก็จะมีฟอยล์นะครับเพื่อป้องกันสัญญาณรบกวนต่างๆสำหรับไฟเลี้ยงขั้วบวกหรือว่า VCC นะครับก็จะมีทั้งหมด 2 เส้น แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นสัญญาณ CC นะครับสำหรับการสื่อสารระหว่างหัวชาร์จกับสายชาร์จ สำหรับตัวหัว Type C เนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าแกะยากมากแกะไม่ออกเลย หัวตรง casing เนี่ยก็เป็นเหล็กนะครับ ดึงเท่าไหร่ก็ไม่ออกแข็งแรงมาก ใช้เวลาอยู่เกือบครึ่งชั่วโมงครับในที่สุดผมก็แกะตัว casing ด้านนอกออกที่เป็นโลหะ ด้านในนะครับก็จะเป็นตัวพลาสติกนะที่เขาฉีดเข้ามา ก็ต้องแกะพลาสติกออกอีก1ชั้นครับแล้วหลังจากที่แกะพลาสติกออกเนี่ยสิ่งที่ผมเจออีกชั้นหนึ่งก็คือเจอ casing โลหะอีกชั้นหนึ่งนะครับจะแน่นหนาไปไหนครับแล้วผมก็แกะตัว casing โลหะตัวนี้ออกแล้วสิ่งที่ผมเจอก็คือพลาสติกอีกชั้นหนึ่งจะทำแน่นหนาไปไหนนะครับผมว่าใช้งานจริงเนี่ยมันคงไม่พังแน่นอนนะครับตรงหัวชาร์จตรงนี้เนี่ยหลายชั้นเหลือเกินพลาสติกตัวนี้เขาก็หลอมแล้วก็ฉีดเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นวิธีเอาออกเนี่ยผมก็เลยต้องใช้ลมร้อนในการเป่าให้พลาสติกละลาย แล้วในที่สุดก็เจอตัวบอร์ดกับตัวขั้วต่อนะครับสำหรับบอร์ดตรงหัวชาร์จ Type C เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีชิปอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ก็คือชิป e-marker มีสกรีนว่า MB1A ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจยี่ห้อนะแต่ก็น่าจะตามที่ตัว USB Power Meter มันอ่านค่าได้แหละ ส่วนด้านหลังอันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรครับมีการเชื่อมต่อ3สายก็คือ VCC CC แล้วก็ Ground ไม่มีการเชื่อมต่อ Data นะครับเพราะฉะนั้นสายเส้นนี้เนี่ยไม่สามารถส่งข้อมูลได้ ส่วนตัวชุด control ในสายเนี่ยผมไม่มานั่งตัดด้วยคีมนะครับไม่ไหวแค่หัวนี่ยังใช้เวลานานเลยก็เลยใช้เครื่องเจียร์ครับ สำหรับตัวขั้วสายเนี่ยฝั่ง Input เนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับที่หลอมแล้วก็ฉีดเข้าไปแน่นหนาไม่ขยับเขยื้อนแน่นอนส่วนฝั่ง Output 2 เส้นเนี่ยก็จะมีพลาสติกยึดนะครับกับตัว casing แต่ว่าแกะออกไปแล้วการเชื่อมต่ออะไรก็ทำมาได้เนียบดีนะสำหรับด้านการแปลงไฟนะครับฝั่ง Output เนี่ยก็จะมีตัว capacitor รองรับแรงดันไฟสูงสุด 25 โวลต์ขนาด 47 ไมโครฟารัดมี 2 ตัวนะครับสำหรับ 2 Output แยกกันแล้วก็ฝั่ง Input เนี่ยก็จะมีอีก 1 ตัวส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะเป็นพวก IC สำหรับการ control การชาร์จต่างๆเริ่มจากตัวแรกนะครับตัวนี้เป็น PD Controller ทำหน้าที่คุยกับหัวชาร์จนะครับถัดไปก็จะเป็นตัว Buck Converter แปลงไฟจาก DC เป็น DC ลดแรงดันลงก็จะมี 2 ตัวนะครับสำหรับ 2 Output แล้วก็จะมีตัว N Channel MOSFET นะครับชุดละ 2 ตัว ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Charge Port Controller นะครับหรือว่า IC ควบคุมการชาร์จ ตัวนี้ก็จะทำการควบคุมไฟในฝั่ง Output ไปคุยกับอุปกรณ์นะครับว่าต้องการใช้โปรโตคอลไหน ตัวนี้ 1 ตัวควบคุมทั้ง Output 1 แล้วก็ Output 2 แล้วก็สำหรับการเปิดปิดการจ่ายไฟนะครับทั้ง Output 1 แล้วก็ Output 2 เนี่ยก็จะมี MOSFET นะครับชุดละ 2 ตัวเป็น P Channel แล้วก็ N Channel MOSFET อธิบายง่ายๆสำหรับสายชาร์จตัวนี้นะครับ ก็สำหรับไฟที่ Input เข้ามาเนี่ยก็จะมีตัว Buck Converter หรือว่าตัวแปลงไฟลงเนี่ยทั้งหมด 2 ชุด แยกกันทำงานนะครับระหว่าง 2 พอร์ต IC ควบคุมการชาร์จของ Ingenic ทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้มันทำงานควบคู่กันสามารถคุยกันได้ โดยก็จะมีตัว IP 2752นะครับตัวนี้เอาไว้คุยกับหัวชาร์จ แล้วก็จะมีตัว IC IP 2738U นะครับตัวนี้สำหรับการคุยกับอุปกรณ์ ซึ่งสำหรับตัว IP 2738U นะครับโปรโตคอลชาร์จที่รองรับก็จะมี PD 2.0 3.1 PPS Huawei SCP Samsung Adaptive Fast Charge Super Fast Charging Protocol แล้วก็จะรองรับของ MediaTek แล้วก็ UFCS นะครับหรือว่า Universal Fast Charging Protocol สุดท้ายเดี๋ยวก็มาสรุปกันนะครับสำหรับสายชาร์จ CUKTECH C2C515 ตัวนี้ว่ามันเหมาะกับใคร ฟีเจอร์แรกอย่างที่บอกไปก็คือทำให้เราสามารถชาร์จอุปกรณ์ได้ 2 อุปกรณ์จากตัวอะแดปเตอร์ตัวชาร์จตัวเดียว อันนี้บางคนก็อาจจะสงสัยเอ๊ซื้ออะแดปเตอร์ใหม่เนี่ยมันคุ้มกว่าหรือเปล่า ตรงนี้เนี่ยก็ลองพิจารณากันดู แต่ในบางสถานการณ์เนี่ยเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนอะแดปเตอร์ได้นะครับ อย่างเช่นตัวพอร์ตชาร์จในรถ สายตัวนี้ก็จะทำให้ชาร์จอุปกรณ์ได้เพิ่มขึ้น 1 อุปกรณ์แบบง่ายๆ แล้วก็อีกประโยชน์ก็คือในการแปลงโปรโตคอลนะครับ จากตัวอะแดปเตอร์ที่ไม่ได้รองรับการชาร์จเร็วแบบ PPS ทำให้รองรับการชาร์จเร็วได้ ก็จะมีพวกโทรศัพท์ที่ใช้เทคโนโลยี PPS ในการชาร์จเร็วนะครับ อย่างเช่น Samsung หรือว่า Xiaomi แต่สำหรับคนที่ใช้ iPhone หรือว่าโทรศัพท์ที่ใช้ PD มาตรฐานทั่วไปเนี่ย การใช้สายชาร์จตัวนี้จะไม่ได้ทำให้ชาร์จเร็วขึ้นครับ แต่ก็จะมีสายชาร์จอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ทาง CUKTECH เนี่ยเขาทำขึ้นมาเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตสำหรับคนที่ใช้ USB-C เช่นกัน ตัวนี้ก็คือ CUKTECH CMC 610 นะครับ ความพิเศษของตัวนี้ก็คือเป็นสายชาร์จแม่เหล็กครับ เวลาเก็บสายเนี่ยก็จะเก็บง่ายนะครับ เพราะว่าตัวสายเนี่ยมันก็จะบิดกลับเป็นเกลียวโดยอัตโนมัติ สำหรับสเปคของสายนะครับ ความยาวสายตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่ 1 เมตร การรองรับไฟนะครับสำหรับมาตรฐาน PD เนี่ยก็รองรับได้ 50 โวลต์ 5 แอมป์ 240 วัตต์ หรือว่าถ้าเป็นพวก Xiaomi เนี่ยก็จะได้ถึง 6 แอมป์ ชาร์จมือถือได้ทุกรุ่นนะครับ แล้วก็สามารถชาร์จโน้ตบุ๊กได้เช่นกัน ส่วนการโอนถ่ายข้อมูลนะครับ ตัวนี้ก็รองรับเป็น USB 2.0 ครับ สำหรับราคานะครับ ราคาเปิดตัวของสายชาร์จ CUKTECH C2C515 ก็อยู่ที่ 999 บาท ส่วนสายแม่เหล็ก CMC 610 ราคาพิเศษอยู่ที่ 499 บาท มีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อคู่เนี่ยอยู่ที่ 1,299 บาท ใครสนใจอยากดูราคาล่าสุดหรือว่าโปรโมชั่นต่างๆเนี่ยก็สามารถกดดูที่ pop-up ที่ขึ้นมา หรือว่าลิงก์ในคำบรรยายก็ได้เช่นกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ